สวัสดีครับคุณพ่อกำลังเลือกหนังสือนิทานอยู่หรือเปล่าครับ
สวัสดีครับ ใช่ครับพอดีผมอยากจะเริ่มให้ลูกอะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกหนังสือนิทานให้คุณพ่อนะครับ
มาเล่านิทานให้ลูกฟังกันเถอะ ประโยชน์ของการเล่านิทาน หนึ่ง เสริมปัญญาเด็ก นิทานจะช่วยให้เด็กฉลาดทั้งทางปัญญาและฉลาดทางอารมณ์ สอง ทำให้เด็กช่างคิด ช่างถาม ช่างสังเกต สาม เรียนรู้ภาษา มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนภาษา สี่ การฟังนิทานเป็นการเสริมสร้างจินตนาการ ห้า การตั้งใจฟังนิทานเป็นการฝึกสมาธิให้เด็ก คุณพ่อคุณแม่เคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมคะ ลูกไม่สนใจสิ่งที่กำลังเล่า ลูกรู้สึกเบื่อขณะที่เรากำลังเล่านิทาน พยายามหนีไปเล่นอย่างอื่นแทน วันนี้เรามีเทคนิคการเล่านิทานมาฝากค่ะ อย่างแรกเลย คุณพ่อคุณแม่ต้องเลือกเรื่องให้เหมาะสมกับวัยและประสบการณ์ของลูก ช่วงวัยแรกเกิดถึงหนึ่งปี เด็กวัยนี้เป็นช่วงที่มีพัฒนาการด้านการมองเห็น ดังนั้น หนังสือนิทานที่เหมาะสมกับวัย ควรมีรูปภาพประกอบขนาดใหญ่ ชัดเจน สีสันสวยงาม ไม่ต้องมีคำบรรยาย รูปเล่มอาจทำด้วยผ้าหรือพลาสติกหนานุ่ม ให้เด็กหยิบเล่นได้ไม่อันตราย อันนี้คือนิดตัวอย่างด้านในของหนังสือของวัยเด็กแรกเกิดถึงหนึ่งปีค่ะ ช่วงวัย สองถึงสาม ปี เด็กวัยนี้มีพัฒนาการด้านการภาษาอย่างรวดเร็ว ดังนั้นหนังสือนิทานที่เหมาะสมกับวัย เน้นเรื่องราวง่ายๆ ไม่ซับซ้อน อาจเป็นเรื่องราวในชีวิตประจำวัน เช่นการกินข้าว อาบน้ำแปรงฟัน ควรมีคำบรรยายเป็นประโยคสั้นๆ หรือคำคล้องจองง่ายๆ นี่คือตัวอย่างด้านในของของช่วงวัย สองถึงสาม ปีค่ะ ช่วงวัย สี่ถึงหก ปี เด็กวัยนี้มีจินตนาการสร้างสรรค์ อยากรู้อยากเห็นสิ่งรอบตัว ดังนั้นหนังสือนิทานที่เหมาะสมกับวัย ควรเป็นเรื่องราวที่ยาวขึ้น แต่เข้าใจง่ายและแฝงด้วยคุณธรรม ควรมีตัวอักษรบรรยายไม่มากเกินไป และมีขนาดใหญ่พอสมควร ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน นี่คือตัวอย่างด้านในค่ะ ช่วงวัย เจ็ดถึงสิบ ปี เป็นวัยที่มีพัฒนาการทางภาษาและคณิตศาสตร์ มีความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น หนังสือที่เหมาะสมกับวัยนี้ ควรเป็นหนังสือที่มีเรื่องยาวขึ้น สามารถอ่านให้ลูกฟังเป็นตอนๆได้ มีเรื่องราวที่ชวนให้เด็กรู้สึกสนุก เช่น หนังสือแนวผจญภัย แนววิทยาศาสตร์ แนวสืบสวน หลังจากที่เราเลือกหนังสือกันแล้ว ก็มาเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อม จัดให้ลูกอยู่ในท่าที่สบายตัว และให้สัญญาณโดยบอกลูกว่า พ่อจะอ่านหนังสือให้ฟังแล้วนะครับ เพื่อเด็กๆรู้ว่านี่คือเวลาที่จะอ่านหนังสือ ไม่ใช่เวลาเล่นหรือกินข้าว เทคนิคการเล่านิทาน เทคนิคที่หนึ่ง วิธีการเล่า ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ ก่อนอื่นคุณพ่อคุณแม่ควรลองอ่านและทำความเข้าใจ เพื่อคุ้นชินกับเรื่อง เวลาอ่านให้ลูกฟังจะได้ไม่ติดขัด มีเวลาปฏิสัมพันธ์กับลูก ลองอ่านเลียนเสียงเป็นตัวละครต่างๆ ทำให้เรื่องราวสนุกขึ้น เทคนิคที่สอง ถามได้ ขณะกำลังเล่า เด็กจะมีคำถามอยู่ตลอด จึงต้องเปิดโอกาสให้ลูกถาม เพื่อกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของลูก เทคนิคที่สาม ชวนลูกมีส่วนร่วม อาจลองให้ลูกเล่นเป็นตัวละครในเรื่อง สวมบทบาทสมมติแทนตัวละคร เพื่อให้ลูกไม่เบื่อและมีส่วนร่วมในเรื่องราวได้ เทคนิคที่สี่ มีอุปกรณ์ช่วย เช่น ตุ๊กตามือ กระดานเขียน เพื่อกระตุ้นความสนใจใคร่รู้ของเด็กๆ
โอ้โหดีมากเลยครับผมได้เทคนิคการเล่านิทานที่ดีมากเลย
ดีเลยครับเดี๋ยวงั้นคุณพ่อก็เล่านิทานให้ลูกฟังบ่อยๆนะครับ
ครับผม